เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียน ชุดนี้น่าตื่นเต้นมากต่อจากนี้ไป เป็นการแสดงที่ได้รับการชื่นชมว่านักแสดงชุดนี้ตั้งแต่อายุมากจนอายุน้อยสุด ก็จะเป็นหลานคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าแหละครับ เดี๋ยวจะออกมาเดี๋ยวจะดู เชิญเลยครับเขาบอกว่าลำอวยพรอธิษฐานนะอวยพรกันเยอะฮะวันนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลของท่านผู้ทรงเกียรติแล้วก็ให้กับท่านผู้เป็นเจ้าของวันคล้ายวันเกิด ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยนะครับ นักแสดงลำอวยพรอธิษฐานนะครับ เด็กหญิงอรวีแจ่มกระจ่าง ชื่อน้องทราย เด็กหญิงมาริสาแจ่มกระจ่าง ชื่อน้องจูลี่ แล้วก็มีเด็กหญิงนิชาพัฒนาคทั่ง ชื่อน้องพิว แต่คนแรกเลยแต่อ่านทีหลังสุด คือเด็กหญิงกรสะสอนอัศวะโสพล ซึ่งเป็นหลานยายนะครับ กรสะสอนอัศวะโสพล เป็นหลานยายหลานตานะครับ เดี๋ยวแสดงให้ดู ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยนะคะ คุณหนู คุณตาคุณยายคุณปู่คุณีย่ารออยู่
ส สีวันนี้เป็นวันดีสีมงคลสุภวา
อยู่ตรงกลางคือน้องกรสะสอนอัศวะโสพลนะครับ เป็นหลานตายาย นอกนั้นก็หลานปู่หลานย่ากันทั้งนั้นแหละฮะ เด็กสุดครับ อายุสักประมาณไม่น่าจะถึงห้านะฮะ ลำไปด้วยยิ้มไปด้วย ซ้อมมาหกชั่วโมงได้เท่านี้ครับ <laughs> เป็นทายาทรุ่นใหม่นะฮะของสหฟาร์ม ยิ้มอย่างเดียวน้องสะสอนไม่ต้องห่วงยิ้มเฉยๆ การที่จะฝึกเยาวชนให้มีความรักและผูกพันในศิลปะไทยเนี่ยนะครับ เป็นของที่ค่อนข้างยากครับ เพราะสมัยนี้เนี่ยการเริ่มต้นเกิดมานี่เป็นโลกออนไลน์แล้ว
อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับพวงพุทธชาติ
น้องกรสะสอนอ๋อมีคุณปู่อยู่ด้วยครับ สุรศักดิ์อัศวะโสพลนะฮะ ดูความน่ารักของเด็กๆนะฮะ
อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพ นประดับพวงพุทธชาติ
ผมว่าถ้าตั้งใจเรียนอายุไม่เกี่ยวนะฮะน้องกรสสอนนี่น้อยสุด
ขอกุศล ผล บุญจงมีแด่ผู้
อ่าเห็นไหม
ทำคุณประโยชน์ไว้
มันอยู่ที่ดร.ปัญญาครับตั้งบริษัท
ใน ชาติ
Best ไอ คิว มาแล้ว
อย่ามีใครคิดร้ายมุ่งทำลายชาติไทยขอให้ทุกคนสนใจ
ชุดนี้น่าจะได้รับความนิยมมากเด็กๆทำอะไรก็น่ารักครับ คนกลางเป็นธิดาของคุณธีรวุฒิ
ห่วงใย ประเท ศชาติ
และก็คุณซาร่าสาวรักษ์โชติเทวัน
ให้ไทยเรานี้
กรรมการผู้จัดการ
มีความสามารถ
ถือว่าเก่ง
ช่วยตัวช่วยชาติทำให้ไทยเป็นเมืองทอง
นอกจากความน่ารักของคุณหนูนะ
อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับพวงพกากรอง
คนกลางเนี่ยพ่อกับแม่ลุ้นอยู่ด้วยนะว่าจะ ครับ ไม่ใช่ของง่ายนะฮะ
อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับพวงพกากรอง
เพราะว่า อายุยังน้อยครับน้อยมาก
ขอไทยรักไทยรวมเป็นมิตรมั่นใจ
แต่ผมว่ายิ้มเก่งมากยิ้มได้นานด้วยนะฮะมานที่สุดเลย
ถือไทยเป็นพี่น้อง
ถือว่าเป็นนักแสดงเอกเลยนะฮะเพราะยืนอยู่ตรงกลาง เป็นธิดาของคุณธีรวุฒิ
อย่ามีการยุแยกอย่าทำให้แตกร้าวฉาน
อัศวโสพลกับท่านกรรมการผู้จัดการคุณซาร่าสาวรักษ์โชติเทวัน
ขอให้ช่วยกันสมานเพื่อนไทยทั้งพ้อ
เป็นหลานตายาย เป็นหลานของคุณปู่สุรศักดิ์อัศวโสพล
ง มุ่งสามัคค
ถ่ายรูปอยู่ข้างหน้า
ี เหมือนพี่เหมือนน้อง กลมเกลียวเกี่ยวข้อง รักกันทั่วทุกคน
น้องสะสอนจะยิ้มได้นานสุด แล้วไม่ไม่หยุดด้วยนะ ไม่หยุดยิ้มด้วย เป็นความน่ารัก อวยพรให้คุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่า ท่านผู้ทรงเกียรติ ให้มีสุขภาพแข็งแรง มีความเป็นสิริมงคล นะ น่าชื่นชมนะครับ ตอนนี้ก็กราบคารวะผู้หลักผู้ใหญ่ โอ้ น่ารักมากครับ มีน้องกรสะสอนเป็นนักแสดงเอก น้องพิว น้องจูลี่ และน้องสาย ขอถ่ายรูป อ่ะหนูยืนขึ้นมา มีแฟนคลับเยอะ โอ้ มีมาเชียร์กันมากเลยข้างหน้า เสียงปรบมือครับเด็กๆอ๋อครับท่านประธานเป็นคุณยายนะฮะ มอบรางวัล มองไม่เห็นครับน่าจะเป็นแหวนเพชรสักสิบแปดกะรัตมั้งน่ะนะ ยายมีเยอะ <laughs> ยายมีเยอะครับ ครับ อ๋อมอบมอบเป็นกำลังใจนะครับเยาวชนของชาติการที่จะฝึกศิลปะ นะครับ นาฏศิลป์ไทยนี่ไม่ใช่ของง่ายนะสมัยนี้ แล้วก็ทำได้น้องสสอนนี่อายุ ผมว่าไม่น่าจะเกินห้า น้องสสอนไปหาป้าเอ๋ก็ได้ป้าเอ๋อยู่ น้องสสอนซองเดียวไม่พอไปหาปู่สุรศักดิ์ไปหาป้าเอ๋ อ้าวหนูอ้าวครับอุ้มลงครับเวลาลำลำด้วยตัวเองได้นะฮะเวลาลงลงไม่ได้ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กรุ่นที่น่ารักที่สุดนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับด้วยความเคารพ